สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้กลับมากับ HOWTO แต่งหน้าเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ทำมาหลายอาทิตย์แล้วนะ ก็วันนี้มาทำ HOWTO แต่งหน้านะคะ ในลุคสีชมพูฟรุ้งฟริ้งแบบนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนเกิดนะคะ ก็จริงๆแต่งไปปาร์ตี้ก็ได้ ถ้าเป็นคนชอบปาร์ตี้นะคะ แต่ว่าเราเป็นสายไม่ปาร์ตี้นะคะ ก็เลยแต่งออกไปข้างนอกบ้านได้นะคะ เป็นลุคใสๆฟรุ้งฟริ้งสีชมพูนะคะ รวมไปถึง prop ต่างๆนานาที่เต็มไปหมดนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปชมลุคนี้กันดีกว่าค่ะ ไปดูเลย
มาทากันแดดกันเลย วันนี้ใช้กันแดดแบบเจลนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครออกจากบ้านตอนกลางวันเนี่ยก็แนะนำให้ทากันแดดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยก็ไม่ต้องทากันแดดก็ได้นะ เดี๋ยวหน้าจะเงาเปล่าๆจากนั้นเลือกรองพื้นนะคะ หรือว่า บี บี ครีมนะคะ ที่เพื่อนๆชอบเลย วันนี้ใช้ babykiss นะคะ ตัวเดิม มันก็บางดีนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ผิวไม่มีปัญหาอะไรก็เลยใช้อันนี้เบาสบายหน้าดีค่ะ เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าและลำคอนะ เน้นตรงช่วงใต้ตาแล้วก็แบบตรงแถวๆจมูกนิดนึง ถ้าตรงไหนต้องการปกปิดก็โบกเพิ่มเข้าไปได้ แต่ว่าอย่าโบกหนานะคะ เดี๋ยวจะหนาเกินไปนะ ดูไม่เป็นธรรมชาตินะคะ บี บี ตัวนี้เบาดีนะคะ แล้วก็ไม่เยิ้มระหว่างวันด้วย มันจะให้ลุคที่แบบว่าค่อนข้างฉ่ำๆนิดนึงนะ ก็เลยไม่ได้ลงแป้งกับไฮไลท์ในคลิปนี้นะคะ เพราะว่าพอใจแบบนี้แล้วนะจ๊ะจากนั้นนะคะ นุกก็จะใช้คอนซีลเลอร์ที่มันเกลี่ยค่อนข้างง่ายๆหน่อยนะคะ อันนี้เป็นของ Maybelline นะ น้องมิ้นบอกว่าดีก็เลยไปเสยตามมานะคะ จริงๆหาเจอพอดีแหละก็เลยเอามานะคะ มาลงตรงจุดที่เราต้องการจะปกปิดนะคะ เป็นช่วงใต้ตาจมูก แล้วก็หน้าผาก มุมปากนิดนึง ให้หน้ามันดูแบบว่าเด็กๆ แล้วก็ดูเด่นๆนะคะ มันเกลี่ยง่ายดีนะ ชอบอยู่เลยจัดการฟาดคิ้วทรงที่เราชอบนะคะ วันนี้จะใช้ดินสอเขียนคิ้วเขียนที่คิ้วนะคะ เขียนไม่ต้องหนามากนะ ก็เอาตามทรงที่เพื่อนๆสะดวกนั่นแหละ ก็พูดเหมือนกันทุกคลิปแหละว่าอย่าเขียนคิ้วแบบน้องจุ๊บแจง ใช่น้องจุ๊บแจงไหม ที่คิ้วหนาๆ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะแก มันแบบเกินไป เออ เอาให้มันพอดีพอดีนะคะ มันจะได้สวยสมวัยของเรานะคะ หลังจากที่เราเขียนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้มาสคาร่าปัดคิ้วนะคะ เซตตรงขนคิ้วนะ ก็ปัดย้อนขนคิ้วขึ้นมาแล้วก็ค่อยปัดให้มันเรียงเส้นเหมือนเดิมนะคะ อย่าให้มันชี้โดชี้เด่กลายเป็นขนคิ้วนกเพนกวินนะคะ วันนี้ปัดแก้มเลยนะคะ ใช้ที่ปัดแก้มของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ ซื้อมาตั้งนานแล้วไม่เคยได้ใช้เลย เป็นสีชมพู baby pink นะคะ ปัดไปตรงหน้าแก้มนะ ก็ยิ้มแล้วก็ปัดค่ะ ปัดให้มันอยู่ตรงหน้าแก้มนะคะ มันจะได้ดูเด็กๆนะคะ แล้วหน้าเราก็จะฉ่ำใสมาก ดูแบบเหมือนอายุสิบห้าเป็นสาวรำวงค่ะ กำลังดีเลย สีมันน่ารักดีนะคะ เพิ่งเห็น เริ่มแต่งตาอย่างไวนะวันนี้ก็ทาอายแชโดว์แบบวิ้งวิ้งนะคะ ลงไปที่ถุงใต้ตาก่อนเลย ถ้าหาถุงใต้ตาไม่เจอนะคะ ก็ทำหน้าแบบ ง่วงนอนหน่อยนึง หรือว่าเขาเรียกว่านะ ปรือตานะ ก็ทามาลงไปตรงนั้นแหละนะ นั่นคือถุงใต้ตาของเรานะคะ อันนี้จะทำให้หน้าดู baby face ขึ้นอีกนะ หลังจากนั้นนะคะ ง่ายมากใช้สีที่เราปัดแก้มเมื่อกี้นะคะ มาทาให้ทั่วเปลือกตาบนของเราเลยค่ะ จะได้เปลือกตาสีเดียวกับแก้มนะคะ ดูเข้ากันมากๆ แล้วก็ง่ายมากๆเลย ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องสำอางหลายชิ้นนะคะ ก็สามารถสวยได้ในราคาย่อมเยานะ ที่สำคัญคือมันแบบมันเข้ากันนะคะ มันก็เลยดูไปในทิศทางเดียวกันนะ ขอเมาท์มอยหอยสังนิดนึงว่าเพิ่งไปทำเล็บมานะคะ เล็บน่ารักมากดูแบบ เก๋ๆนะ น่ารัก อีอี ใช้เจลไลเนอร์สีแดงนะคะ หรือว่าใครมีอายแชโดว์สีแดงก็ใช้ได้นะคะ อันนี้เนื้อดีมากเลยอะของ คิโอ นะคะ นิ่มมากก็มันจะ blend ได้เลยอะมาเขียนตรงหางตาแล้วก็ใช้แปรง blend นะคะ เมาท์มอยต่อ คือสีเล็บน่ารักมาก ทำมา สองร้อยห้าสิบ บาท <laughs> ทาสีเจล น่ารักมาก แล้วก็แบบดูเข้ากันมาก พอดีจะไปถ่ายรูปพอดีก็เลยแบบ ทำเล็บสีที่มันเข้ากันดีกว่านะ โอเคจบ <laughs> แล้วก็มา blend ตาต่อนะคะ blend ให้มันมาที่หางตาด้วยนิดนึงนะ เหมือนในคลิปเลย แล้วก็จัดการ blend อีกข้างหนึ่งนะคะ เมาท์มอยต่อ เรื่องสีเล็บเจลนี่ ทาแล้วก็อยู่ได้นานนะ ก็ดีนะคะ แต่เวลาแกะนี่ลำบากหน่อย หน้าเล็บมันจะพังนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงถ้าใครอยากทำนะ แต่ว่าชอบทำมากช่วงนี้ จัดการกรีดอายไลเนอร์ทรงที่ทุกท่านต้องการนะคะ ไม่ต้องทะเลาะกันว่าจะหางตาตกหรือว่าจะหางตา เป็น cat eye นะคะ ไม่ต้องทะเลาะกัน เป็นคนไทยรักกันไว้นะคะ เอ่อ ท่านผู้ใดปรารถนาจะตกก็ตกค่ะ ใครอยากจะขึ้นก็ขึ้นเลยแล้วแต่นะคะ ไม่บังคับกันนะ อย่าทะเลาะกัน เรามาดัดขนตานะคะ แล้วก็ปัดขนตานะ ดัดขนตาดัดอย่างเบามือนะคะ เพื่อนขนตาหลุดทั้งแผงเลย เพราะว่าดัดแล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะคะ ระวังไว้นะ ขอเมาท์มอย แล้วก็ใช้ที่ปัดขนตานะคะ ปัดให้มันเรียงเส้นเฉยๆนะ อย่าลืมปัดขนตาล่างด้วยนะคะ ปัดทีไรก็เลอะทุกทีเลยไม่เข้าใจ เลือกขนตาปลอมที่เพื่อนๆชอบนะคะ วันนี้ใช้เป็นหางที่มันแบบเป็นแฉกๆนิดนึงนะคะ คือขนตาปลอมยี่ห้อนี้แข็งมาก แกนแข็งมาก เจ็บตาเลย แต่ว่ากาวใช้ดีนะคะ กาวคอนลุกนะ ก็ติดขนตาปลอมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นี่คือสิ่งที่ชะนีกรีดร้องค่ะ เป็นลิปนะคะของ T Concept Eye ค่ะ เพิ่งออกมาใหม่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน วอน อีนี่ขี้เกียจรอค่ะ เขาพีกัน สามพันห้าร้อย โดนไป ห้าพัน กดสั่งจากเว็บรวมภาษี โดนไป ห้าพัน บาทค่ะ ลิป อืม สีน่ารักมากๆ เดี๋ยวจะมาสวอชให้ดูในคลิปอื่นๆนะคะ ก็ทาง่ายมากๆเลยนะ สวยมาก ควรค่าแก่การโดน แต่ควรจะไปโดนแบบ พรีออเดอร์ นะคะ ไม่ต้องกดจากเว็บมา เพราะว่าแพงมากนะ ก็ใช้สีที่เข้มกว่านะคะ ทาเข้าไปข้างในนะ จะได้แบบว่าไล่สีนะคะ น่ารักมาก ควรโดนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราไปทำผมกันดีกว่า อีอี
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆถูกใจไหมคะกับลุคแต่งหน้าในลุคสีชมพูแบบนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าถูกใจนะคะ ก็รบกวนเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ไปแล้วดีกว่าค่ะ ขอให้มีความสุขกับเดือนมกราคมค่ะ บ๊ายบาย